เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานนะครับสำหรับคืนนี้
หนาวแล้วนะพี
เสียงปรบมือเป็นกำลัง่ใจครับพี่น้อง
จ๋า สัญ ญิง สัญญา ยังจำได้ ไหม หนาว จวนจะขาดใจ กอดหมอน ร้องไห้ หัวใจ เฝ้า แต่รอ น้อง คอยพี่อยู่นะ เฮ มัน ปีหน้า จะมา สู่ขอ น้อง นั้นยังเฝ้า รอ เข้ารวงชูช่อ มัน ร้อง ลมลอย ฝาก ใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือน คอยห่วง น้อง นั้นไร คู่ควง ลมหนาวพัดรวง
เจอผู้หญิง
มันรวงที่ รอเขียว
เดี๋ยวเราฟังด้านนู้นด้วยครับ
ท้องฟ้า ยังเกลื่อนดาว
ผู้หญิงผู้หญิง
ท้องเมือง
เสียงดีซะด้วยเพื่อน
ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว
สองรอบก็ได้การรอได้
น้อง คอยพี่ คนเดี
อยากฟังเสียงนาน
ยว เห็นเดือน
เขาไม่เห็นเรา
ดวงเสียวมันเขียวคอยเกี่ยวใจ
อะไร
สวยซะด้วย
เฮ้ยเพื่อน
ฝา
ผู้หญิงสวย
กใจ ไว้ กับเดือนให้ดาว คอยเตือนให้เดือน คอยห่วง
ให้รางวัลดิ มึงมาเยอะกว่ากูอีก
น้อ
ให้เขาดิ
งนั้นไร คู่ ควง
ใครวะ
ลมหนา
ชอบปะ
วพัดรวง
ไปเถอะ
มันรวงที่ รอเขียว ท้องฟ้า ยังเกลื่อนดา
เสียงดีด้วย
ว
มีทองกูให้ทองเลย
ท้องหน้าต้นข้า
ตังค์มันน้อยไป
ว ยังชูช่อเขียว น้อง คอย พี่คนเดียวเห็นเดือน ดวงเสียว มันเขียวคอยเกี่ยวใจ
เพราะจัง
ลองพ่อจะเลยครับคุณผู้หญิง
ตายแล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ลงไปคุยครับด้วย
นี่ ราชัน เข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาเรียกใครว่าราชัน
นั่นน่ะดิ
มึงรู้จักเขาปะเนี่ยแล้วเรียกใครเนี่ยผิดคนหรือเปล่า
เอาให้รางวัลนะ